ในประเทศไทยขณะนั้นเนี่ยไม่มีประเทศรอบบ้านประเทศใดเลยที่จะมีศักยภาพการรบในทะเลเทียบเท่าประเทศไทย
มูลนิธิราชสกุลอาภากร ร่วมกับกองทัพเรือ และองค์กรผู้สนับสนุนโครงการกรมหลวงชุมพร 120 ปี เสด็จนิวัตมาตุภูมิสู่ราชนาวีสยาม เสวนาพระประวัติ กรมหลวงชุมพร 120 ปี เสด็จนิวัตมาตุภูมิ สู่ราชนาวีสยาม องค์บิดาของทหารเรือไทย เรือหลวงพระร่วง หนึ่งประวัติศาสตร์ราชนาวีไทย ที่อาจยังมีผู้เข้าใจคลาดเคลื่อน ร่วมเสวนาโดย พลเรือโทประชาชาติศิริสวัสดิ์ รองเสนาธิการทหารเรือ โฆษกกองทัพเรือ พลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้ว ผู้บัญชาการกองเรือลำน้ำ กองเรือยุทธการ ดำเนินการเสวนาโดย นิธิ วติวุฒิพงศ์ ผู้ค้นคว้าและเขียนหนังสือพระประวัติ ที่จัดทำโดยมูลนิธิราชสกุลอาภากร
หลายๆท่านที่เคยศึกษาเรื่องพระประวัติเนี่ยก็จะพอจะทราบกันอยู่ว่าเรือพระร่วงเนี่ยเสด็จในกรมหลวงชุมพรท่านทรงไปจัดซื้อมาจากอังกฤษแล้วก็ทรงนำเรือกลับด้วยพระองค์เองนะฮะทีนี้ ในเอกสารหลายๆฉบับที่เล่าถึงพระประวัติก็จะบอกว่าท่านเสด็จไปทรงเสาะหาอยู่หลายประเทศเนี่ยซึ่งมันก็มีหลักฐานอยู่ว่ามันไม่จริงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระองค์ท่านเคยแถลงต่อ กรรมการราชนาวีสมาคมแห่งกรุงสยามตั้งแต่ท่าน ก่อนจะเสด็จออกจากสยามเลยว่าควรจะซื้อเรือประเภทใดสเปคแบบไหนคุณลักษณะยังไงจากบริษัทไหนราคาเท่าไหร่นะท่านรู้ละเอียดขนาดนั้นทั้งที่ท่านก็อยู่สยามเนี่ยแหละท่านก็รับราชการอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยแหละท่านรู้อะไรละเอียดมากขนาดนี้ สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนพระปรีชาของท่านด้านวิทยาการทหารเรือยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนกับปัจจุบันแหละครับว่าการจัดหายุทโธปกรณ์ของกองทัพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบกเรืออากาศเนี่ยนะคือกองทัพเนี่ยไม่ได้อยู่เฉยๆนะแล้วก็คิดแต่ว่าสิ่งที่มีอยู่จะใช้อะไรกองทัพเนี่ยจะต้องคิดไปถึงอนาคตว่าณวันนี้ที่เทคโนโลยีของโลกนั้นมีอะไรเนี่ยในอีกหลายปีข้างหน้านั่นนะ เราจะต้องได้อะไรกลับมาใช้งาน คือเป็นการคิดล่วงหน้าเทคโนโลยีอะไรล่ะที่จะเป็นที่เราต้องการที่จะเป็นเทคโนโลยีที่มาสร้างให้เกิดความอยู่รอดหรือว่าชัยชนะในการต่อสู้
ครับ
พระองค์ท่านก็คงคิดแล้วล่ะว่าเรือประเภทใดที่น่าจะใช้กับประเทศไทยซึ่งท่านก็บอกว่าไม่ว่าข้อมูลต่างๆจะมีอยู่มานำเสนอยังไงกันแล้วแต่เนี่ย
ครับผม ฮะ
ซึ่งก็คล้ายๆกับสมัยปัจจุบันนะก็ย่อมจะต้องมีคนที่เอา เรือประเภทต่างๆเนี่ยมานำเสนอ
ครับ
ว่าแบบนี้ก็ดีนะแบบนั้นก็ดีแบบนั้นใหญ่แค่ไหนเล็กแค่ไหนแบบนั้นรายละเอียดเต็มไปหมดนะคือเนื่องจากว่ายุทโธปกรณ์มันราคาแพงมาก
ครับ
มันราคาเป็น หลายล้านบาทสมัยนั้นนะซึ่งคิดดูสิว่าผลประโยชน์ที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยกับคนที่นำมาเสนอแบบที่ต้องการจะให้ตัวเองได้ประโยชน์มันก็มีแต่โดยจิตวิญญาณทหารเรือเนี่ยมันไม่คิดอย่างนั้น จิตวิญญาณทหารเรือเนี่ยมันคิดว่าอะไรล่ะที่มันจะใช้ได้จริงแล้วนำไปสู่ชัยชนะ
ครับ
พระองค์ท่านเนี่ยก็ตัดสินแล้วก็บอกว่าเรือที่จะต้องใช้ในประเทศไทยเนี่ยที่เหมาะสมก็คือเรือพิฆาตตอร์ปิโด
ครับ
ก็ชัดเจนด้วยว่าเรือพิฆาตตอร์ปิโดนั้นเนี่ยมีสภาพเป็นเรือที่เอาไป เรียกว่าเท่าเทียมกับเรือศัตรู
ครับ
นะมันจะต้องเป็นคู่ต่อสู้ที่สู้กันได้
ครับ
แล้วอาวุธสำคัญก็อย่างที่ว่ามีตอร์ปิโดเนี่ยเป็นเหมือนยุคปัจจุบันก็เป็นอาวุธปล่อยทางวิถีกันเฉลยแหละนะฮะ
ครับผม
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจว่า ในประเทศไทยขณะนั้นเนี่ยในประเทศรอบบ้านเนี่ยไม่มีประเทศรอบบ้านประเทศใดเลยที่จะมีศักยภาพการรบในทะเลเทียบเท่าประเทศไทย
ครับ
แล้วศัตรูที่จะเข้ามาประเทศไทยเนี่ย ก็ รู้อยู่ในตัวเลยว่าจะต้องมาเจอกับอะไรที่มันจะต้องสู้กันได้ไม่ได้แค่ไหน
ครับผม
อันนี้เป็นจุดหลักที่พระองค์ท่าน
ฮะ
ตัดสินพระทัยอย่างถูกต้องในการเลือกไปหาเรือหลวงพระร่วงมานะครับ
ครับผม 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 มีภาพหนึ่งฮะอยากให้ท่านผู้บัญชาการดูท่านต้องคุ้นเคยกับภาพนี้แน่ๆผมมั่นใจมากมันเป็นภาพแผนที่ครับเป็นแผนที่เส้นทางที่เสด็จในกรมหลวงชุมพรทรงนำเรือพระร่วงจากอังกฤษกลับมาสู่สยามนะฮะผมอยากจะเรียนถามท่านผู้บัญชาการอย่างนี้ฮะตัวท่านผู้บัญชาการเองเนี่ยเนื่องจากเคยเป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดโซมาเลียนะฮะเดินทางนำเรือจากประเทศไทยเนี่ยเดินทางไปถึงชายฝั่งโซมาเลียก็เส้นทางก็ซ้อนทับอยู่กับเส้นทางเรือพระร่วงเนี่ยแหละตอนนั้นเท่าที่ผมทราบเนี่ยท่านผู้บัญชาการใช้เวลาอยู่นานมากเดินทางออกจากประเทศไทย130กว่าวันระยะทาง 24,500 ไมล์ ก็ไกลมาก ท่านผู้บัญชาการช่วยเล่าให้คนที่ไม่ใช่ทหารเรือ ฟังแล้วนึกภาพออกสักนิดนึงเถอะฮะว่าไอ้การที่เราเดินทางด้วยเรือรบยาวไกลขนาดนั้นต้องไป ปฏิบัติภารกิจ ในดินแดนอื่นที่มันไกลจากบ้านเราขนาดนั้นฝ่าทะเลกว้างไปขนาดนั้นน่ะ คนที่จะเดินทางไปเนี่ยต้องมี คุณลักษณะแบบไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่จะต้องเป็นผู้บังคับการเรือนำเรือกลับอย่างที่พระองค์ทรงกระทำไว้เนี่ยต้องมีขีดความสามารถยังไงบ้างฮะถึงเอาเรือรบข้ามทวีปมาได้ในยุคสมัยนั้น
ครับก็ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า คือสมัยที่ผมไป ปี 2010 เนี่ยนะครับ
ครับผม
เรือที่ไปเนี่ยมันจะมีความทันสมัยของยุทโธปกรณ์นะฮะ
ครับ
เวลาเราเดินทางไปเนี่ยมันก็จะมีปัจจุบันจะมีเครื่องหาที่เรือด้วยดาวเทียม
ครับ
นะครับเราก็สามารถที่จะพลอตที่เรือจะไปตรงไหนเนี่ยมันก็มีดาวเทียมที่จะช่วยเรา นำเรือได้สะดวก
ครับ
มากขึ้นนะครับ
ครับผม
แต่สมัยของกรมหลวงเนี่ย พระองค์ท่านต้องใช้วิธีเดินเรือด้วยดาราศาสตร์นะครับ
ครับ
แล้วก็เดินเรือระยะทางไกลมาก
ครับ
ผมมีโอกาสไปกับหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดที่โซมาเลียเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าระยะทางจากประเทศไทยเดินทางไป ก็เกือบครึ่งทางนะครับไม่ถึงครึ่งทางของพระองค์ท่านนะผมไปแค่บริเวณอ่าวเอเดนเท่านั้นเอง
ครับผม
คือจากกรุงเทพสิงคโปร์แล้วก็ผ่านมาสมุทรอินเดียนะครับเข้าอ่าวเอเดนแล้วก็อยู่ชายฝั่งโซมาเลีย
ฮะ ครับผม
แต่พระองค์ท่านเนี่ย นะครับจากอังกฤษเนี่ยก็จะผ่านช่องแคบยิบรอลตาร์นะครับ
ครับผม
เข้าทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ครับผม
นะครับเข้าคลองสุเอซ
ครับผม
แล้วเข้าทะเลแดง
ฮะ
แล้วก็มาถึงอ่าวเอเดน
ครับผม
นะครับแล้วก็ผ่าน มาสมุทรอินเดียแล้วก็กลับประเทศไทยนะซึ่งถือว่าระยะทางค่อนข้างไกลมากแล้วแต่ละจุดที่ผ่านเนี่ยก็หลายช่องแคบนะครับอย่างช่องแคบยิบรอลตาร์นะครับ
ฮะ ครับผม ครับ ฮะ ครับผม
คลองสุเอซเองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เรือผ่านจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นในการนำเรือต้องมีความระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะยิ่งกลางคืนนะที่มืดนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
รวมทั้ง เราจะทำอย่างไรว่าทะเลมันเวิ้งว้างมันกว้างมากเราจะหันทิศเรือไปทางไหนเนี่ย ก็ต้องใช้วิธีการวัดดาว นะครับใช้วิธีการ ใช้ดาราศาสตร์นะครับก็ถือว่าการนำเรือที่ค่อนข้างมีความยุ่งยากกว่าปัจจุบันมากอันนี้เฉพาะการนำเรือ แล้วมหาสมุทรกว้างใหญ่ขนาดนั้นคลื่นลมเนี่ยมันค่อนข้างแรง ผมเคยได้ยินรุ่นพี่ผมเนี่ยนะครับก็ พี่พระดอนพวงแก้วใช่ไหมรุ่นเดียวกับพี่ประชาชาติเนี่ยนะครับท่านก็นำเรือจากกรีนฤเบศมาจากสเปน สเปนเนี่ยอยู่ตรงยิบรอลตาร์แล้วนะแต่อังกฤษมันอยู่ข้างบนนะครับ ท่านก็บอกว่าพอผ่านอ่าวเอเดนนะครับผ่านเข้ามาสมุทรอินเดียเนี่ย ตรง ทะเลแคริบเบียนอะไรแถวนั้นอ่ะโอ้เจอคลื่นลมขนาดเรือจักรีนฤเบศรเนี่ยยังสาหัสสากรรจ์เลย
อืม
คลื่นเนี่ยท่านบอกว่าสูงมากนะครับ แล้วก็การนำเรือซึ่งจักรีนฤเบศรเนี่ยเทียบความทันสมัยเนี่ย ก็ ทันสมัยกว่าเยอะนะครับยังค่อนข้างลำบาก ในอดีตของพระองค์ท่านผมว่า ต้องชำนาญมากๆจริงๆนะถึงจะทำได้ฮะ